โอเค มาเริ่มที่ไพ่ทาโร่ก่อน วางตรงไหนดีให้เห็น ตรงนี้แล้วกันเนาะ แบบนี้ โอเค สับไพ่นะคะ อุ๊ อะไรวิ่งออกมา อ่ะสำหรับบางคนเท่านั้นนะ สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ไพ่ที่กระโดดออกมาเมื่อกี้ มี ten of coins ten of pentacles มี ten of cups แล้วก็ page of cups นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย สิ่งที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตคุณนะคะ คือมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแน่นอน มีสิ่งใหม่เข้ามาแน่นอน แต่เป็นการเข้ามาโดยที่เรา เอ่อ ไม่ได้ออกไปไขว่คว้าว่าอย่างนี้ แต่เป็นการถูกหยิบยื่นมาให้เรานะคะ อย่างที่น้อง Page of Cups เขาคาบมาเนี่ย คือเขาคาบมาให้เรานะคะ มีคนเอามาให้เรา เอามาให้เราคราวนี้ คนทุกคนนะคะ อาจจะมีความเข้าใจของการมีโอกาสเข้ามา มีโอกาสมาหาที่แตกต่างกัน แต่ขออธิบายเพิ่มว่าสำหรับเราเวลาเราพูดว่าโอกาสเข้ามาหาเรา เราไม่ได้หมายถึงการรออยู่เฉย เราไม่ได้หมายถึงการ การนั่งเฉยๆกันอยู่แต่ในบ้านนะคะ คือเรายังใช้ชีวิตปกตินะคะ เรายังใช้ชีวิตปกติ เรายังทำความดีพัฒนาตัวเองอย่างปกติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะต้องเหมือนกับเงยหน้ามองสิ่งรอบตัวรอบข้างนะคะ เงยหน้ามองสิ่งรอบตัวรอบข้าง เพื่อให้เห็นว่ามีใครพยายามกำลังหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้เราอยู่หรือเปล่านะคะ นะ โอเค และเมื่อเข้ามาแล้ว มีความสุขทั้งทางใจและเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ความมั่นคงมั่นค่ามั่งคั่งนะคะ อ่ะ อันนี้คือไพ่ที่เด้งออกมาก่อนเนาะ คราวนี้ขอสับหน่อย อันนี้อาจจะไม่ได้มีทุกกลุ่มนะ เพราะว่าอันนี้เขาเด้งออกมาเราก็ต้องเออให้เขา เพราะเขาแบบพรึบออกมาแล้วแบบบนโต๊ะแบบพร้อมเพรียงมากๆเลย อ่ะ คราวนี้ขอเปิดเพิ่มค่ะ เรื่องอะไรสำหรับคนกลุ่ม Flower Agate ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องอะไรคะ เรื่องที่จะเข้ามา Justice มีความสมดุลมากขึ้นในชีวิต พลังงานไพ่ Cups เยอะนะ เป็นคนธาตุน้ำกันหรือเปล่า เป็นคนธาตุน้ำกันไหม อ่ะ มีโอกาสเข้ามาหยิบยื่นให้เราจริงๆนั่นแหละ แต่อย่างที่บอกอย่าขังตัวเองอยู่ในห้องนะคะ โอกาสมาหาหนูไม่ได้นะลูก เออ ก็ออกข้างนอกบ้าง ทำอะไรบ้าง เขามีอะไรให้ทำก็ไปทำนะคะ แล้วโอกาสจะถูกหยิบยื่นมาจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ ยิ่งเรา ยิ่งเราออกไปเหมือนกับทำนู่นทำนี่ทำอะไรเท่าไหร่อ่ะ เราก็จะยิ่ง พูดไง มีโอกาสที่จะมีโอกาสมากขึ้น โอ้ โอกาส โอกาสซ้ำซากจริงๆเลยนะคะ ต่อมา ขอเปิดเพิ่มหน่อย เป็นเรื่องอะไรอะ Justice มีความสมดุลเกิดขึ้นแหละ ซึ่งมันก็คือความหมายของเจ้าน้อง Agate Flower Agate ตัวนี้เหมือนกัน เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นไพ่ของความสมดุลนะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกโหยหากับสิ่งเหล่านั้นก็เลยเหมือนกับถูกดึงดูดด้วย Flower Agate นะคะ อ่ะ Six of Swords Six of Swords อาจจะมีการโยกย้ายบางอย่าง โอ้โห อ่ะ Death มีการโยกย้ายบางอย่าง ไม่ว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะ ไม่ว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่พูดอู้หูเมื่อกี้มันไม่ใช่ไพ่ที่แบบ มันไม่ใช่ไพ่ที่ไม่ดีนะ แต่ว่าพอ Death ขึ้นก็คือมี transformation แน่นอน Death บางทีมันไม่ได้หมายความในเชิงแบบตรงตัวว่าตายหรืออะไรเงี้ย แต่มันคือแบบเรายังไงอะ เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มาก แต่อันเนี้ยดูว่าถิ่นที่อยู่ที่ทำงานอะไรบางอย่างต้องเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายนะคะ บางส่วนอาจจะได้กลับบ้าน ที่ที่เรารู้สึกว่าเป็นบ้าน อาจจะเป็นที่ที่เราเติบโตมาที่ที่เราใช้แบบ spend เอ่อ spend time แล้วรู้สึกว่ามันอบอุ่น มันเหมือนบ้าน มันคือบ้าน หรือบางคนก็คือเป็นบ้านเกิดจริงๆนะคะ มีโอกาสได้กลับบ้าน มีโอกาสได้กลับบ้าน อ่ะมา รับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรดีสำหรับคนกองที่หนึ่ง ว้าว โอเค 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 อ่ะ ขึ้นมาสามใบรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรดี ความเปลี่ยนแปลงนี้คือยังไงกับตัวเรานะคะ อ่ะ โอเค สี่ใบ สี่ใบ strength ขึ้นมาใบแรก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีพลังความเข้มแข็ง ดึงมันออกมาใช้ในตัว จริงๆคุณมีความสามารถที่จะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้เพื่อที่จะไปถึงตอนจบแล้วที่มันแบบว่ามันฟู มันอู้ฟู่ มันมีความสุข มันเติมเต็ม มันคือ เทน อะ แล้วมันเป็น เทน ที่ดีถึงสองใบด้วย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็คือ พูดไงดี เพราะฉะนั้นก็คือใช้ความอดทนผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้นะคะ จะต้องมี จะต้องมีความอดทนสูงมากยิ่งขึ้นคู่มากับ Hangman อะ อันนี้คือเหมือนเรากำลัง เอ่อ เรากำลังเหมือนแบบอดทนต่อสิ่งรอบข้าง เรากำลังจำยอมที่จะทนนะคะ เพื่อ เพื่อให้หลังจากเนี้ยเราออกมาแล้วอะ เรามีความสามารถใหม่ เรารู้สิ่งใหม่ เรามีแนวคิดใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นได้มองโลกในมุมมองใหม่ ผ่านการที่เราต้องอดทนอดกลั้นหรือเสียสละบางอย่างนะคะ อืม Five of Swords ขึ้นมา อยากให้รู้สึกว่าอะไรที่มันควรจบให้มันจบเรื่องเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ ไม่ต้องคือทุกคนเขาเดินเดินออกไปหมดแล้ว เหลือแต่เราที่ยังมอง เหลือแต่เราที่ยังมอง เหลือแต่เราที่ยังไม่จบ เพราะฉะนั้นจริงๆเราต้องจบ หลายคนอาจจะบอกฉันจบแล้วฉันไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลย แต่ถือไว้ในใจอะนั่นคือการไม่จบเรื่องหนึ่ง ไม่ได้บอกว่าต้องอภัยกับทุกคนที่ทำอะไรกับเรานะคะ ถ้ายังอภัยไม่ได้ยังไม่ต้องอภัยก็ได้ แต่ให้วางมันไว้ แล้วเราเอาจิตใจของเราไปโฟกัสกับเรื่องอื่น ไปโฟกัสกับเรื่องอื่น ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นตัดสิ่งที่หนักออกไปนะคะ แล้วตัดเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ อ่ะ ขอดูไพ่ Oracle หน่อย ขอดูไพ่ Oracle หน่อย คนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้ขอดูไพ่ Oracle หน่อยค่ะ Rebirth คือกลุ่มนี้เลี่ยงไม่ได้นะ ไม่ว่าเธอจะอยากแบบฉันสบายดีแล้วกับในจุดที่อยู่ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงเว้ยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น นี่คือ confirmation ทั้งหินทั้งไพ่ทาโร่ทั้งไพ่ Oracle คือการเปลี่ยนแปลงการ rebirth การ transformation การเกิดใหม่ การเกิดใหม่เป็นเรื่องที่ดี การเกิดใหม่แปลว่า แปลว่าเราเลือกได้ว่าอะไรต่อไปนี้จะเกิดขึ้น จริงๆ ทุกคนก็เลือกได้แหละเอ่อ now is new now is new ตอนเนี้ยคือใหม่ อนาคต เกิดจากที่เราต้องเลือกตอนนี้ say yes ตอนนี้ ปัจจุบันก็คือปัจจุบันไง อย่าให้อดีตของเราเนี่ยมันมามีอำนาจเหนือเราในเวลาปัจจุบัน อดีตไม่มีผล อดีตไม่มีค่า มองทิ้งมันไป เราจะ manifest มันขึ้นมาเพราะเราไปนึกถึงมันซ้ำๆ แล้วเราก็สร้าง storyline ซ้ำๆ คุณได้โอกาส rebirth แล้ว เพราะฉะนั้น now is new คิดใหม่ค่ะ เชื่อใหม่นะคะ เชื่อใหม่ ถ้าใครแบบงง จะเปรียบเทียบง่ายๆให้ฟังอย่างนี้ การเลือกโมเมนต์ใหม่ของชีวิต การ manifest บางอย่างขึ้นมา มันเกิดจากการ affirm การ affirm คือการพูดบ่อยๆ การย้ำบ่อยๆ การทำให้พูดจนเราเชื่อ อย่างตอนแรกทุกคนทุกคนมีชื่อใช่ไหมพ่อแม่ตั้งชื่อ ตอนแรกเราไม่ได้ respond กับชื่อเรา เรียกเราไม่หันเราเป็นเบบีนะคะ เราเกิดการทำไมคะ เกิดการอะไร เกิดการ affirm ถูกเรียกโดยชื่อนี้บ่อยๆ จนเราเชื่อว่านี่คือชื่อของเรา นี่คือตัวเรา นี่คือตัวตน เพราะฉะนั้นพอคุณได้โอกาส rebirth แล้วปุ๊บอะคือทุกอย่างพลังงานมันส่งเนาะสำหรับการ rebirth จริงๆทำได้ทุกโมเมนต์แหละ แต่เมื่อมันได้โอกาสพลังงานส่งแบบนี้ affirm ไปใหม่เลยค่ะ อยากเป็นคนแบบไหน อยากได้อะไรในชีวิตจุดหมายปลายทางของชีวิตอยากได้อะไร affirm ไปเลย Affirm ไปเลย พูดไปเลยนะคะ Now is new now is new นะคะ พูดไปเลยว่า ฉันทำไม ฉันเก่ง ฉันดี ฉันเลิศ ฉันมีเงิน ฉันหาเงินเก่ง ฉันรวย หาไปเลยนะคะ พูดไปเลยนะคะ สิ่งที่สิ่งที่เราอยากได้ ถ้าพูด ถ้าโฟกัสที่นี่ เราก็คือ affirm ว่าเรานี่ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าให้ ignore ความเป็นจริงในชีวิต แต่แค่พยักหน้ารับรู้ว่า อ๋อ โอเค นี่คือสถานการณ์ แต่นี่ไม่ใช่ตัวตนของฉัน เพราะตัวตนของฉันคือคนที่ทำไม abundance ตัวตนของฉันคือคนที่ miracle เกิดตลอดเวลา ตัวของฉันคือใคร อย่าผูกยึดกับสิ่งที่ อย่าผูกยึดสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมาเป็นตัวตนของเรา เรากำหนดตัวตนของเราได้นะคะ อ่ะ ต่อมาขออีกสักสองใบเนาะ ขออีกสักสองใบสำหรับคนกลุ่มนี้ Homecoming แกเลือก Oh my god Homecoming และที่บอกตอนแรกว่า บางส่วนได้กลับบ้าน หรือได้ไปในที่ที่รู้สึกว่าเป็นบ้าน ที่ที่รู้สึกว่าเป็นตัวเอง ที่ที่รู้สึกว่าอบอุ่นสบายใจ Oh my god นี่แบบ อืม confirmation แล้วก็ confirmation อีกอะ อ้อ ตายละ ใบสุดท้าย ใบสุดท้าย respect ใบสุดท้าย respect ความเคารพ ทั้งกับคนอื่น กับตัวเอง กับคนรอบข้าง กับชีวิต กับแบบแผน กับตัวตนของเรา respect ตัวตนของคุณ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดมันต้องย้ำว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงขนาดนี้แล้วอะ เราต้องมีความเคารพกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็ยอมที่จะเปลี่ยนแปลง แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราสบายอกสบายใจกับตำแหน่งตรงนี้แค่ไหน แต่ถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลง เราก็จะต้องเคารพมัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราในอนาคตนะคะ respect อ่ะ เดี๋ยวขออีกสักหน่อยนะ เดี๋ยวขอหยิบไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ แล้วก็ แล้วก็ขอใบสุดท้าย ใบสุดท้ายภาพรวม ใบสุดท้ายภาพรวมของคนกองนี้นะคะ ขอใบหนึ่งว่ามันดีหรือไม่ดี ขอหนึ่งใบ ขอหนึ่งใบนะคะ ว่าสุดท้ายดีหรือไม่ดี Eight of Coins ดีค่ะ จบ การเปลี่ยนแปลงนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ดี ถ้าต้องโยกย้าย ถ้าต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยน นะ โอเค ประมาณนี้สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง โอ้ ดูนานเหมือนกันนะ โอเค ใครเลือกกองนี้บอกหน่อย แล้วก็ กลับมาเล่าให้ฟังหน่อยดิ ว่าแบบสรุปแล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่า คือเกิดขึ้นไหม